ครับ สวัสดีครับ ผมอรรถพล สังขวาสีครับ เลขาธิการสภาการศึกษา หลังจากได้พระกรุณาโปรดเกล้าเดือนตุลาคมเนี่ยก็จะเข้าไปรับหน้าที่ในตำแหน่งปลัดกระทรวงศึกษาธิการ พูดถึงว่าการดำเนินงานการศึกษาของประเทศเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเรื่อง การขับเคลื่อน ให้เป็นไปตามแผนการศึกษาของชาติดำเนินงานให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล โดยเฉพาะนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็คือท่านตรีนุชเทียนทอง ซึ่งมุ่งเน้นในเรื่องของความปลอดภัยของผู้เรียน การผลิตกำลังคนทักษะฝีมือสูง โครงการปักหมุดการศึกษาที่จะพาน้องกลับมาเรียน สิ่งต่างๆเหล่านี้สำนักปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในฐานะแม่บ้าน จะต้องทำงานเชื่อมโยงและเชื่อมต่อกับหน่วยงานจัดการศึกษา โชคดีครับอยู่ที่สภาการศึกษานั้น เราได้เห็นในภาพของการจัดการศึกษาของประเทศ เรามองเห็นแล้วว่าทิศทางการศึกษาในการผลิตพัฒนากำลังคนของประเทศควรเป็นไปอย่างไร จึงมีมุมมองว่า นำเด็กไทยสู่ 2030 เพื่อเศรษฐกิจไทยอย่างไร เริ่มแต่การจัดการศึกษาในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน แน่นอนครับ หน่วยงานการศึกษาขั้นพื้นฐานเขามีการดำเนินการอยู่แล้ว เพียงแต่เราจะนำนโยบายต่างๆ เหล่านี้ไปประสานให้เกิดการขับเคลื่อนได้อย่างไร นำนโยบายแนวทางในการผลิตพัฒนากำลังคนโดยเฉพาะอาชีวศึกษา ให้สอดคล้องกับความต้องการของประเทศ มีทิศทางอย่างไร หน่วยงานของสำนักปลัดแหละก็จะเป็นหน่วยงานที่จะประสานผลักดัน นโยบายแนวทางที่มาจากการวิจัยการวิเคราะห์จากสภาการศึกษา ไปให้ข้อมูลกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยทุกคนก็จะต้องมองภาพกันว่า เราจะนำเด็กไทยสู่ 2030 เพื่อเศรษฐกิจไทยได้อย่างไร แน่นอนครับความเหลื่อมล้ำในประเทศก็ยังมีอยู่กศน. กลุ่มการศึกษาเอกชน ทุกหน่วยงานที่มีส่วนการจัดการศึกษานั้นมีส่วนสำคัญมาก เราจะดำเนินการอย่างไรที่จะให้ทุกหน่วยงานนั้นได้ขับเคลื่อนไปในทางเดียวกัน และให้ภาคประชาชนเกิดความเชื่อมั่น ให้ผู้ปกครองเกิดความเชื่อมั่นว่า กระทรวงศึกษาธิการสามารถนำบุตรหลานของเขาไปสู่โลกของการมีอาชีพได้อย่างมีความสุข ดังปรัชญาที่คิดไว้ก็คือว่า เรียนที่ชอบทำงานในสิ่งที่ใช่ และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ ทั้งนี้ในส่วนของบุคลากรในสำนักปลัดกระทรวงซึ่งมีจำนวนมากนะครับ แล้วก็เป็นบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องช่วยกันในการขับเคลื่อน แล้วก็ผมก็หวังจากบุคลากรในสำนักปลัดกระทรวงก็คือ เราจะช่วยกันทำงานอย่างไร ให้งานเกิดความราบรื่น และเป็นไปตามเป้าหมายที่กระทรวงกำหนดไว้ สิ่งสำคัญครับเราก็ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจเพื่อขับเคลื่อนงานด้วยกัน 2. ขวัญกำลังใจครับ Career Path ในการก้าวหน้าในวิชาชีพของเขาจะต้องมีความชัดเจน 3. เมื่อเราเข้าใจในบทบาทฟังก์ชันของตัวเองแล้ว เราก็จะมาพูดคุยเรื่องแผนการปฏิบัติงาน แผน 3 เดือน 6 เดือน เรามีเป้าอะไรในการทำงาน ให้ผลเกิดเชิงประจักษ์ ให้ภาคสังคม ให้ทางรัฐบาลเห็นว่า บทบาทของบุคลากรในกระทรวงศึกษาธิการมีความสำคัญต่อการพัฒนากำลังคนของประเทศ การผลิตคนของประเทศได้อย่างแท้จริง แน่นอนครับในการศึกษาก็ยังมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับวิทยาฐานะครู กฎหมายครูที่เกี่ยวข้อง เราต้องดูแลเขาครับ คุณครูเป็นบุคลากรที่มีความสำคัญ เราจะทำอย่างไรให้หน่วยงานทุกหน่วยงานเนี่ยเกิดการขับเคลื่อนไปในทางทิศเดียวกัน อันนี้เป็นส่วนสำคัญ คนที่ต้องช่วยผมทำงานได้มากที่สุดก็คือทีมงานของสำนักปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ไม่เว้นแต่ในกลุ่มของสำนักงานลูกเสือแห่งชาตินะครับ ไม่เว้นแต่หน่วยงานอื่นๆ เช่นครุสภา สกสค ทุกหน่วยงานที่เอ่ยถึงเนี่ยมีความสำคัญ และที่สำคัญในปีนี้เราเป็นเจ้าภาพเอเปกเพราะฉะนั้นกลุ่มต่างประเทศจะต้องทำงานขับเคลื่อนอย่างหนัก ทำงานขับเคลื่อนกับองค์กรระหว่างประเทศ เช่น UNICEF UNESCO ที่เขาเกี่ยวข้องกับด้านการศึกษา ในเรื่องความเหลื่อมล้ำ ผมเรียนว่าทุกฟันเฟืองมีส่วนสำคัญ กระทรวงศึกษาจะดำเนินการได้ขับเคลื่อนได้ต้องทุกฟันเฟือง ช่วยกัน เป้าหมายเรามีอย่างเดียวครับ คนในประเทศต้องมีความรู้ คนในประเทศจะต้องมีความสามารถในการแข่งขันเป็นสิ่งสำคัญครับ